ต่อไปก็จะไปที่โอชิโนะฮักไคหมู่บ้านน้ำใส
น่าเป็นจุดถ่ายรูป
ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้ก็คือไปที่เดียวกับคาวากุชิโกะที่ดูฟูจิได้เลย มันจะเป็นหมู่บ้าน น้ำใสที่มองเห็นตัวภูเขาไฟฟูจิด้วยค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเดินทางโดยการที่นั่งรถบัสมา ก็คือไปอย่างแรกก็ไปคาวากุชิโกะ
น่าโซนขวา
เพื่อไปตรงแหล่งที่
สวย มันน่าเห็นฟูจิพอดี
เอาไว้ดูตรงมีบัตรนะคะที่เอาไว้ดูสำหรับ
น่ายืนตั้งแต่เช้าแล้วอะแบบไม่ไหว
ที่เที่ยวรอบฟูจิ แล้วเราก็
อ่อมกับการเดินทาง
ขึ้นเลือกบัตรที่สามารถมาที่หมู่บ้านน้ำใสได้ก็ไป ถามทาง information เอาค่ะ เขาก็จะให้ขึ้นบัตรแล้วก็ใช้เวลาเดินทางจากตรงนั้นมาประมาณครึ่งชั่วโมง เนื่องจากว่าวันที่เราไปอ่ะคนค่อนข้างที่จะ เยอะมาก เนื่องจากเป็น Golden Week วันแรกทำให้คนเยอะแล้วก็ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน ซึ่งในหมู่บ้านน้ำใสก็จะมี ของขายแล้วก็มีจุดถ่ายรูป โดยจุดวิวที่เห็นฟูจิอะค่ะ จะต้องเดินเข้าไปตรงเนี้ยนะคะ จะมีเหมือนเป็นที่ที่เอาไว้เก็บตังค์ก่อน นี่ก่อนที่เราจะเข้าไปตรงจุดที่เรา เป็นจุดถ่ายรูปที่คนเข้ามาเช็คอินที่สามารถถ่ายหมู่บ้านน้ำใสแล้วก็เห็นวิวฟูจิได้ จะต้องเสียค่าเข้าด้วย คนหนึ่งประมาณ 40 บาทประมาณต่อคนนะคะ ก็คือ เสียแล้วก็มีเวลาปิดด้วย ก็จะถ้าจะไม่ปิดปิดประมาณ 4-5 โมง 4 โมงครึ่งประมาณนั้นนะคะ เราก็ต้องเสียเงินเข้าไปเพื่อมาหาจุดถ่ายรูปตรงนี้ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็ไม่ แล้วโชคดีที่วันที่ไปเป็นวันที่ฟ้าปลอดโปร่งเพราะเรามีการเช็คภูมิอากาศเช็คว่า วันเนี้ยแบบฟ้าแจ่มมีพระอาทิตย์ทำให้เห็นภูเขาไฟฟูจิได้ชัด นั่นก็จะเป็นจุดที่ เอาไว้เดินแล้วก็ เห็นแบบ ภูเขาไฟ ฟูจิอยู่ที่ด้านหลังลางๆ แล้วก็สามารถมาเดินชมวิวก็จะมีโซน ให้คนหาจุดถ่ายรูปได้ แล้วก็จะมีเหมือน น้ำที่นี่ก็ค่อนข้างใสมากก็ตามชื่อของหมู่บ้านเลย บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากค่ะ
หมู่บ้านน้ำใสนะคะ ที่ คาวากุชิ
จุดนี้ก็จะมีคนมา ดูแล้วก็ถ่ายวิวด้วย
อันนี้จะเป็นส่วนที่ต้องซื้อบัตรเข้า
ตรงนี้เราก็สามารถเดินวนรอบรอบหนึ่งได้เลยนะคะ
てめえはどうなんだ。 <laughs> てめえはどうなんだ。
ในจุดนี้
สวัสดีค่ะ ช่างโอ๊ตเราห้านะคะ วันนี้เราก็จะพาไปสวนปราสาทโอซาก้าค่ะ ก็เป็นสวนสาธารณะที่เป็นจุดที่เราต้องมาเช็คอินเพื่อถ่ายรูปกับตัวปราสาทโอซาก้านะคะ โดยที่นี่เดินทางไม่ยากค่ะ เราก็เดินทางโดยรถไฟฟ้านะคะ ไปลงสถานีที่ใกล้ที่สุด เสร็จแล้วก็เดินทางเดินเท้ามาค่ะ อีกประมาณสัก ประมาณเดินประมาณ5ถึง5นาทีก็ถึงตัวแบบสวนสาธารณะของตัวปราสาทโอซาก้าแล้ว แต่ที่ที่เดินไกลหน่อยก็คือการที่เราจะเดินจากในสวนเนี่ยเข้าไปถึงจุดตรงกลาง จุดที่เอาไว้ถ่ายรูปกับตัวปราสาทอะใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ ประมาณอีก10นิดๆนาทีค่ะ ซึ่งวันที่ไปอากาศค่อนข้างแบบด้วยความที่แดดแรงทำให้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 25-26 องศา แต่ว่าแดดจะแรงมาก ก็เลยจะเห็นว่านักท่องเที่ยวบางคนก็จะมีการกางร่มแล้วก็ใส่หมวก เสียดายว่าถ้าเกิดสมมติมาช่วงเย็นๆน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ เพราะว่าอุณหภูมิเริ่มเย็นแล้วก็เห็นตัวสวนสาธารณะที่นี่สวยมาก ถูกบรรยากาศดีมากได้ชมแบบประติมากรรมแบบที่สมัยโบราณนะคะ ได้มีความแบบได้เจอกำแพง ตัวปราสาทก็สวยมาก โดยถ้าเกิดอยากเข้าไปจะที่ตัวปราสาทก็จะมีเหมือนให้ตั๋วเพื่อค่าเข้าในการเสียเงินเข้าไปดูภายในตัวปราสาทโอซาก้าด้วย แต่ว่าเนื่องจากวันที่ไปเป็น Golden Week แล้วทำให้คนค่อนข้างเยอะ แล้วคนต่อแถวเข้าเยอะ ตอนนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไปแค่ถ่ายรูปกับตัวปราสาทโอซาก้าเฉยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาถ่ายรูปนะคะ จะเห็นว่าคนเยอะมาก เห็นแล้วตัวปราสาทสวย แต่ว่านี่ถ้าเราถ่ายตรงนี้ก็จะเห็นว่าโหติดคนเยอะมากแน่ๆ ก็เลยไปลองหาแบบเสิร์ชหาใน reference ดูว่ามีจุดไหนน่าถ่ายรูป ก็จะไปเจอเป็นจุดที่เป็นบ่อ มีเหมือนน้ำพุเล็กๆอะค่ะ เอาไว้ถ่ายรูปเนี่ยค่ะ จุดนี้นี่คนจะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ถ่ายรูปมาสวยด้วยดูมีมิติ ก็จะเป็นจุดที่เราเช็คอินก่อนไปค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะไปที่จังหวัดนาราค่ะ ก็จะเป็นการเดินทางที่ง่ายๆนะคะ อยู่ใกล้กับโอซาก้าเลยค่ะ นั่งรถไฟมาไม่นาน จะมีนั่งรถไฟ ไปสถานีกลางรถไฟของโอซาก้าได้เลยค่ะ เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณก็จะถึงจังหวัดนารา เป็นเมืองแห่งน้องกวางค่ะ ที่เราไปก็คือไปวัดไทโดจินะคะ ก็จะเป็นวัดเนี่ยค่ะ สวยมาก เป็นวัดสมัยเก่าโบราณนะคะ ก็เป็นจุดที่เอาไว้ถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ
ศาลเจ้าโทโมรินะคะ สวยมาก อ๋อ
ค่ะหลังจากกลับจากจังหวัดนารานะคะ ที่เราไปเมืองแห่งกวางมาแล้ว เราก็ไปต่อที่ตลาดคุโรมอนอิจิบะค่ะ เป็นตลาดปลาของโอซาก้า ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าตลาดปลาโอซาก้านี่อันดับหนึ่งเลยดี เพราะว่าเคยไปที่ตลาดปลาชินกิจิของทางโตเกียว รู้สึกว่าที่นี่ของน่ากินกว่า แบบถ้าเทียบนะรู้สึกชอบมากกว่า จะที่ดังๆก็จะมีขาปูอลาสก้า แล้วก็มีพวก ปลาค่ะที่นั่นราคาไม่แพงแล้วก็สดมากด้วย พวกซาชิมิ ต่างๆนะคะ น่ากินมากเลย ก็ เก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ให้เห็นว่าก็อันนี้มาช่วงประมาณกลางวัน 11 โมงค่ะ ก็จะมีคนค่อนข้างเยอะอยู่ ค่ะ แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้อยากแบบยืนกินหรือว่าเดินเพลินๆ ก็จะมีเป็นร้านเลยนะคะ ให้เราสามารถนั่งเข้าไปกินได้เป็นพวกข้าวหน้าดงปลาแซลมอน หรือพวกข้าวหน้าปลาไหล ข้าวหน้าเทมปุระ ก็เอาไว้สำหรับคนอยากนั่งร้านได้ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต่อไปต่อที่วันถัดไปนะคะ เราไปที่เมืองมินเนียนแลนด์ค่ะ เมืองแรกที่เราไปจะเป็นเครื่องเล่นมินเนียนนะคะ เนื่องจากว่า ตอนเช้ามีฝนตกเล็กน้อยก็เลยเข้าไปเล่นเครื่องนี้ค่ะ โดยเครื่องนี้ก็จะเหมือนมีให้เราฟังคลิปก่อนที่จะเข้าไปเล่นเพื่อให้เราอินกับเนื้อหามากขึ้นค่ะ เวลาเล่นเครื่องเล่นก็จะสนุกมากขึ้น ก็จะเป็นคลิปน้องมินเนี่ยนเลย น่ารักมากๆค่ะ ที่นี่สนุกมาก ค่ะ แล้วถัดจากมินเนี่ยนเราก็ไปที่มาริโอแลนด์นะคะ ไป เมืองไปเล่นเครื่องเล่นโยชิค่ะ ก็จะทำให้เครื่องเล่นนี้ทำให้เราเห็นแบบบริเวณรอบของเมืองมาริโอค่ะ แล้วถัดมาเราก็ไปเล่นที่จูราสสิกพาร์คนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่น Flyer สักอย่างนะคะ จะ feel เหมือนเราเป็นนก ก็คือจะเป็นเครื่องเล่นที่เราอะ เหมือนยกตัวเราขึ้นมาให้บินเหมือนบินเลยอะ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเครื่องเล่นที่สนุกที่สุด อันดับหนึ่งเลยแบบน่าจะลองจาก backdrop พวกนี้ค่ะ ชอบมาก เห็นวิวแบบรู้สึกแบบได้มุมมองแบบที่พื้นข้างล่างเลยอย่างเงี้ย สนุกมากค่ะ คนอาจจะต่อแถวเยอะนิดนึง แต่ว่าคุ้มค่าที่รอคอยมา ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปพักเบรกที่ เมืองเป็นสนูปปี้นะคะ ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักเมืองของเด็กนะคะ เป็นเครื่องเล่นเบาๆผ่อนคลาย ไม่เหนื่อยมาก หลังจากนั้นเราก็ไปที่เมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นรถไฟนะคะปูนๆ ก็จะมีคนเป็นจุดถ่ายรูปด้วยเนี่ยชายฝรั่งคนนี้น่ารักมาก เขาจะคอยคุยพูดคุยเลยน่ารักมาก ก็มีไปถ่ายรูปกับเขาแหละเขาชวนคุยด้วยน่ารัก ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบก็จะมีบัตเตอร์เบียร์ค่ะ จุดนี้ก็มีไปซื้อมาด้วยแก้วหนึ่ง แต่ไม่ได้กินซื้อมาถ่ายรูป <laughs> ให้เพื่อนกินนะคะ เขาก็บอกว่าโอเครสชาติอร่อยดี ก็กินได้ ราคาไม่แพงมากค่ะ ถ้าถือว่าคุ้มค่าเป็น prop ถ่ายรูปได้อยู่ ให้เข้ากับบรรยากาศของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เนี่ยก็จะเดินเข้าไปเพื่อไปถ่ายรูปกับจุด ตัวปราสาทโอซาไม่ใช่ค่ะ ตัวปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเลยอีกจุดหนึ่ง ที่คนจะต้องมาถ่ายรูป จะเห็นว่ามีคนคอสเพลย์หลากหลายมาก เพราะว่า ไปโซนมาริโอคนก็จะแต่งเพื่อเข้ากับธีมมาริโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นอกจากนั้นเขาก็มีเดินเข้ามาที่แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเนี่ย มีเครื่องเล่นด้วย เครื่องเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์สนุกมากข้างในมีปราสาท สนุกมากๆ แบบ รู้สึกว่าถ้าคนชอบแฮร์รี่พอตเตอร์จะอินมากๆ feeling เหมือน เราได้เข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นเลย จะเห็นว่าฟ้าครึมๆนิดนึงพอดีช่วงนั้นที่ไปฝนตกค่ะ ค่ะเสร็จจากที่เราไปแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็มาดูการแสดงโชว์เป็น water park นะคะ feel เหมือน ที่เราดูตามแบบหลังเลิกของเวลาเราไปเที่ยวสวนสนุกอะค่ะ ก็จะเป็นการแสดงโชว์คนมาขี่เจ็ตสกีอะไรเงี้ยค่ะสาดน้ำบูมบูมมีระเบิดแสงสีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายหลังจากการเล่นเสร็จค่ะ ได้อยู่แบบชมวิวเพลินๆ